สวัสดีครับ อยู่กับผมอีกแล้วนะครับ วันนี้เราอยู่กับเกม Stranger of the Paradise Final Fantasy Origin นะครับผม ก็วันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงเรื่องคราวที่แล้วเราพูดกันถึงเรื่องเกียร์ไปแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงระบบ End Game กันบ้างนะครับ End Game คืออะไร คือเราหลังจากที่เราจบเนื้อเรื่องหลักของตัวเกมไปเรียบร้อยนะครับ story นะครับ คือตัวเกมมันจะเปิดในส่วนของตัวโหมดไอ้ difficulty นะครับ หรือว่าความยากง่ายเนี่ยเพิ่มมาอีกโหมดหนึ่งนะครับ ก็คือ chaos นั่นเองนะครับผมเลย hard ขึ้นไปอีกนะครับ ซึ่งมันจะค่อนข้างโหดและหินมากๆเลยนะครับผม คราวนี้ ระบบ chaos หรือว่าแผนที่แดงเนี่ยมันทำงานยังไงนะครับ มันก็จะแบ่งออกไปตามนี้นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆเข้ามาสมมุติว่าเริ่มที่ด่านแรกเลยก็ได้ Chaos Shrine นะครับ ก็คือถ้าเกิดว่าเพื่อนๆกดมันจะบอกอย่างนี้ ถ้าเกิดคนที่เคยเล่น Nioh 2มาก่อนหรือ Nioh 1มาก่อนเนี่ยจะค่อนข้างเข้าใจกับระบบตรงนี้ง่ายๆเลย แต่ถ้าคนที่ไม่เคยเล่นนะครับ ก็คือว่าเรากดเลื่อนไปที่ map ตรงนี้เนี่ย เรากดใน PlayStation 5 นะครับ เรากด R1 นะครับกับ L1 นะครับ ในการเลือกว่าไอ้ตรงแผนที่ตรงจุดๆเนี้ยไอ้ Chaos Shrine เนี่ยมันมี mission อะไรบ้างนะ มันจะไม่ได้แค่มี mission เดียว หรือบางที่อาจจะมีแค่ mission เดียวก็ได้นะครับ ก็อันนี้เราจะเห็นว่ามันมี4นะครับ เป็น side mission 2แล้วก็ main mission 2นะครับผม side จะเป็นเครื่องหมายสีเหลืองนะ ส่วนน้ำเงินนี้จะเป็น main นะครับผม แล้วก็เขาจะบอกว่า mission level นะ เท่าไหร่นะครับ mission level เนี่ยมีผลยังไงนะครับ ก็คือหมายถึงว่ามันบ่งบอกว่าเราควรจะเล่นระดับไหนนะครับ อย่างอันเนี้ยคุณมีเกียร์สมมติว่าคุณจบเกมมาเนี่ย เริ่มต้นก็มันน่าจะประมาณทุกคนเลยก็คงไม่เกิน 130ถึง140นะครับ คุณก็ควรจะเล่นประมาณนี้ตรงนี้ก่อนนะครับ ก็จะได้รางวัลตามที่เขาระบุไว้นะครับ ว่าเป็นเนี่ยไอตัวดาบ sword กับไอตัวนี้อะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ในส่วนของตัวเพื่อนๆจะสังเกตว่ามันมีคริสตัลให้ Anima crystal นี่คืออะไรนะครับ ก็คือมันเป็นค่าเงินของตัว end game ครับ ก็คือเราจะถ้าเกิดว่าเราจะเอาของไอ้สองชิ้นเนี้ย Lion Heart Sword กับ Shadow Cloak Level 300 เนี่ย แล้วก็ Anima อีก 8 ชิ้นเนี่ย เราต้องเอาคริสตัลมาปลดในจำนวน 171 เห็นไหมครับ เพื่อให้สังเกตมุมขวานะครับ ประมาณ2นาฬิกา ผมมีอยู่ 66 มัน require 171 ก็คืออันนี้ผมไม่สามารถที่จะปลดมันได้นะ ก็คือถ้าเกิดว่าอยากจะเล่นในระดับนี้ก็มาปลดตรงนี้นะครับ แล้วก็ Anima crystal เนี่ยค่อนข้างจะสำคัญนะครับมากๆเลยในการที่เราจะใช้ในการที่เราจะปลดล็อกด่านใหม่ๆในการเล่นต่อไปก็ได้นะครับ อย่างเช่นพวกด่านพวกเนี้ยหรืออะไรเงี้ยที่เราอยากจะแบบได้ของของมันอะไรเงี้ย เราต้องมาปลดก่อนนะแล้วอีกอย่างหนึ่งเลยก็คือว่ามันจะมีในส่วนของตัวที่เขาเรียกกันว่า limit ของตัวสายอาชีพครับ เดี๋ยวเราไปดูตรงนี้กันเป็นนึงนะ ตรงไหนว่าผมจะยกตัวอย่างไหนได้บ้างเป็นนึงนะ อ่ะอันนี้เรามาดูตรงนี้นะครับ อ่ะอันแรกเพื่อนๆจะเห็นว่าเลเวล175 ถ้าเกิดเราชนะด่านนี้นะครับ เราจะได้ Limit Release Thief นะครับ ก็คือ Limit Release Thief เนี่ยคืออะไรก็คือว่ามันจะไปปลด level max cap ของในตัว สายอาชีพของสายโจรเนี่ยสาย thief นะครับ ตอนแรกเราจบเกมมาถ้าเกิดผมจะไม่ผิดเราจะ maximum อยู่ที่เลเวล30 นะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยในตัวของเกมทั้งหมดเนี่ยหลังจากที่เราจบ story แล้วเนี่ยมันจะไป maximum อยู่ที่ 99 นะ อีกยาวเลย คราวนี้ ถ้าเกิดเพื่อนๆงงว่าอ้าวมันเจอ 99 ได้ไงในเมื่อไอ้ เพื่อนๆอัพจนครบไปหมดแล้ว พวกเนี้ยไอ้พวกน็อต เม็ดต่างๆเนี่ยอัพครบไปหมดแล้ว มันมีในส่วนของตัว Job Master เข้ามาครับ หมายถึงว่าความเชี่ยวชาญในสายอาชีพต่างๆนะครับที่เราเล่นนะ ก็คืออันนี้นี่เรากด R3 ตรงสายอาชีพนะครับ มันจะขึ้นมาเลยนะครับ ทุกครั้งที่เรา level up นะครับเราจะได้ point มานะครับ แล้วเราก็มาใส่ตามช่องที่เราต้องการ ซึ่ง stat เนี่ยมันเยอะมากๆเลยนะครับ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะเข้าใจนะครับ แต่ถ้าไม่เข้าใจก็ request ไว้ในคอมเมนต์นะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะพิจารณาแล้วก็เอามาดูอีกทีหนึ่งว่า จะให้อธิบายยังไง เพราะมันเยอะมากๆเลยนะครับ ก็เลยรอดู feedback ก่อนนะ คราวนี้อ่ะ ก็เข้าใจแล้วนะครับ ถือว่าเคลียร์เนาะก็นั่นคือ เมื่อกี้พูดถึง Anima Crystal ไปแล้วนะครับ Anima Crystal เนี่ย นอกจากว่าเราจะใช้ปลดในด่านเนี่ย เรายังจะใช้มาปลดตรงนี้ได้ด้วย ในส่วนของตัว เขาเรียกว่ายังไงครับเอามาปลดเลเวลแทน ถ้าเกิดสมมุติว่าเราปลดด่านครบหมดแล้วอ่ะคุณปลดด่านครบแม่งทุกด่านเลยกูเล่นแม่งทุกด่านเลยอ่ะบ้าบอไปเลยอ่ะ ครบทุกด่านแล้วเอามาสามารถที่จะเอามาเพิ่มในส่วนของตัวเลเวลของสายอาชีพต่างๆ ก็ได้เช่นกันครับ หรือว่าเราจะเอาสายอาชีพนี้ไปตะลุยตามด่านก็ได้เหมือนกันแต่มันจะช้าหน่อยนะ ถ้าอย่างเงี้ยเนี่ยเมื่อกี้ผมเลเวล30ใช่ไหม Dragoon เนี่ยตอนนี้ผม46แล้วผมใช้คิตตันไปนะครับ แล้วคราวนี้เราก็ต้องไปหามาใหม่ เพื่อที่จะมาปลดด่านใหม่ หรือว่ามาเพิ่มเลเวลให้กับสายอาชีพนั้นๆ เพื่อให้มันตันแต่ละอาชีพไปอะไรอย่างงี้ก็ว่าไปเนาะอ่ะ คราวนี้มีอะไรอีกวะ ส่วนพวกไอ้มอนในด่านนี้มันจะ drop อะไรบ้างเขาจะอธิบายไว้ด้านล่างนี้ เพื่อนๆจะเห็นว่ามันจะ drop gear set อะไรบ้าง เป็นเฮเรสของตัวโล่สายโล่เป็น Aegis Shield ของ Paladin หรืออะไรอย่างงี้ครับ ถ้าเพื่อนๆอยากได้ชิ้นไหนเป็นเจาะจง specific ก็มาไล่ดูตามนี้เนาะนะครับโอเค คราวนี้ เหลืออะไรอีกนะ อ่ะอีกเรื่องที่มันเข้ามาก็คือว่าในส่วนของตัว gear set เนี่ยตอนแรกเนี่ยความหายากง่ายที่ผมบอกไว้เนี่ยมันจะมีอยู่แค่ 5 ดาวนะครับ แต่คราวนี้มันจะมีส่วนตัว item ที่เขาเรียกว่า artifact เห็นไหมครับ แต่ว่าไอ้เครื่องหมายดาวจะหายไปนะครับ แต่จะกลายมาเขียนว่า artifact แทน artifact คืออะไรนะครับ มันก็จะเหมือนกับเกียร์อื่นๆทั่วๆไปเลยครับ แต่ประเด็นก็คือว่าที่มันพิเศษกว่าอื่นๆนี่ก็คือว่ามันจะเพิ่มความได้เปรียบในส่วนของตัว สาย ต่างๆ ที่ปกติแล้วเนี่ยชิ้นธรรมดาเนี่ยมันจะมีแค่สายเดียว อย่างอันเนี้ยจะเป็น Dark Knight อย่างอันเนี้ยจะเป็น White Mage อย่างอันเนี้ยจะเป็น Priest ถูกไหมครับ แต่อันเนี้ยจะเป็น Dark Knight แล้วก็ Knight คราวเนี้ยก็เท่ากับว่าผมก็ได้ทั้ง Job Affinity ถ้าเกิดอ่านผิดขออภัยนะครับ ในส่วนของตัว Affinity เนี่ยจะได้ทั้งสองสายเลย ก็คือจะได้ในส่วนของตัว Knight ด้วย แล้วก็ส่วนของตัว Dark Knight ด้วยนะครับ โอเค อันนี้ข้ามเนาะก็ถือว่าเข้าใจแล้วนะครับ ก็คือว่าถ้าเกิดว่าเป็น artifact เมื่อไหร่เนี่ย เป็นสีแดง drop มาเมื่อไหร่เนี่ย ก็คือว่าเราต้องมาลุ้นแล้วว่าเราจะได้เป็น gear set อะไรนะครับ ก็มาปรับใช้ตาม ลักษณะการเล่นของแต่ละคน แล้วก็สายอาชีพของแต่ละคนนะครับ อันนี้ไม่สามารถ fix ได้เนาะ คราวนี้ ป่ะ เดี๋ยวผมจะไปแนะนำนะครับ วิธีที่เราจะ ด่านที่เป็นที่นิยมนะครับ ในการฟาร์มมากที่สุด ฟาร์มในตัวอนิมะนะครับคริสตัลแล้วก็ผมแนะนำว่า ในช่วงต้นเกมครับพยายามช่วงต้น end game ขอโทษทีครับช่วงต้น end game เนี่ยพยายามปลด mission อันนี้ออกมาให้ได้นะครับ ก็คือ The Steam อยู่ที่ด่านใหญ่ด่าน e s o Memory นะครับ The Steamit นะครับ The Steamy The Steamit เฮ้ยอ่านยากนังวะ อันนี้ผมปลดผมตั้งไว้ที่เลเวล300นะครับ เราไปดูกันนะครับ ว่าทำยังไงให้มันเร็วที่สุดนะครับ เราจะได้ไอ Anima Crystal เยอะมากภายในเวลาที่สั้นที่สุดนะครับ เพราะด่านนี้มันเป้าหมายมันไม่ต้องทำอะไรมากนะครับ ไป เริ่มต้นมาก็เราก็วิ่งเลยครับ
Let's be quick.
ถ้าเกิดเพื่อนๆเป็นสายเวทเนี่ยก็ใช้ buff วิ่งเร็วก็ได้ครับมันก็จะช่วยได้อีกประหยัดเวลาไปอีกในระดับหนึ่งนะเราวิ่งมากอดซ้ายไว้นะครับกอดซ้ายกอดซ้ายไว้ นะครับกอดซ้ายเลยนะครับ อ่ะ ก็เราก็จะเจอกับหีบตรงนี้นะครับ แล้วเปิดปั๊บเนี่ยมันจะบอกว่า you acquire the trial key ก็คือเราประมาณว่าเราได้กุญแจแบบประตู การฝึกฝนหรือว่า trial นะครับแล้วนะครับคราวนี้ให้เราวิ่งกลับครับ แล้วก็โอบซ้ายไว้นะครับ จนมันจะเจอยักษ์ใหญ่กับหนูตัวเล็กสองตัวตรงนี้นะครับ อุ้ย ชิบหายแล้ว นี่ให้เรามาทางนี้นะครับ แล้วก็กดเปิดประตูได้เลยเพราะเราได้กุญแจมาแล้วนะครับผม อ่ะ คราวนี้เป้าหมายของเราต่อไปก็คือว่าเราต้องจัดการนะครับ กับมอนตัวนี้นะครับ แล้วก็ผ่านด่านง่ายๆเลยแค่นั้นนะครับ ส่วนของรางวัลที่เราได้ตอบแทนขึ้นอยู่กับว่าด่านนั้นนะเพื่อนๆปลดสกอร์ไหนมานะครับ เนี่ยเร็วมากนะครับ คราวนี้ ผมแนะนำว่าให้ใช้ gear set Berserk นะครับ ในการตีเจ้าตัวนี้เพราะมันจะ stun นะครับ แล้วเราก็แทบจะยืนตีมันได้ฟรีๆนะครับ ก็อันนี้เป็นเคล็ดลับนะครับ แนะนำให้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่าผลออกมาเป็นยังไง ผมได้อนิมามา 13 อันเนาะคราวนี้ก็อย่างที่ผมบอกครับ 13 อันนี้มันก็จะไปทบไว้นะครับ แต่ส่วนใหญ่แล้วด่านเนี่ยจะใช้ได้ในจำนวนที่เยอะนะมากๆเลยในการที่เราจะปลดออกมาเนี่ย อย่างอันเนี้ยมันใช้ได้แต่245เนี่ยผมเพิ่งมี 13 อันอย่างเงี้ยเพื่อนๆก็ต้องไปแบ่งใช้กันตามสะดวกนะครับ ว่าแต่ละคนเราใช้ทำอะไรนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่คนเลยจริงๆนะครับ ไม่สามารถที่จะระบุได้นะครับ หลังๆมาผมตอนแรกผมก็ปลดด่านอยู่นะ แต่ว่าหลังๆมาผมรู้สึกว่าเลเวลแม่งขึ้นยากผมก็เลยมาอัพเลเวลสายที่ผมอยากจะเล่นมากกว่านะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูเดี๋ยวเมื่อกี้ไหนๆก็ไหนๆแล้วอ่ะ เมื่อกี้ผมอัพอะไรไปวะ Dragoon ดากุนนี่ผมอัพหมดทุกช่องแล้วเนาะครบนะคราวนี้เราไปดู Job Affinity กัน ผมมีอยู่ 19 เพื่อจะเห็นสังเกตว่าผมมีอยู่ 19 point ก็คือได้มาจากการที่ level up มา 19 level เนาะเวลละ1 point จากตอนแรกมัน max 30 นะครับ อย่างที่ผมบอก คราวนี้ไอ้ category เนี้ยก็คือหมายถึงว่าหัวข้อเนี้ยมันบอกว่าผมมีอยู่5 point คือผมจะใส่เกิน 5 ไม่ได้ อีก 14 ผมต้องไปใส่ช่องอื่น อ่ะ อันนี้ผมข้ามนะ ถือว่าเข้าใจนะครับ ก็คือ มีอยู่ 19 point ส่วน point ที่แต่ละหัวข้อเนี่ยมันจะเพื่อนๆอาจจะงงว่าถ้ากูไปต่อไม่ได้วะ ก็คือมันจะมีถูกกำหนดไว้แล้วว่าได้กี่ point ในส่วนของหัวข้อนั้นนะครับ ถือว่าเคลียร์เนาะ คราวนี้ ผมมีอีกหนึ่งเทคนิคครับที่ ดีกว่า ด่านที่ผมฟาร์มเมื่อกี้แต่มันก็คือด่านที่จริงมันคือด่านเดียวกันครับเดี๋ยวผมหาก่อน ให้เรากดตรงนี้นะครับ ให้เรากด หาห้องออนไลน์นะ แต่เราเลือกเป็น mission เฉพาะเจาะจงว่าเราจะเอา mission ไหน แล้วก็ให้เราเลือก The Steam เหมือนเดิม นะครับ แต่ว่าอันนี้เรากด touchpad ค้างแล้วกดเลือก Chaos นะครับ แล้วเรากด Search คราวนี้ไอ้วิธีนี้มันจะเสียเวลาหาห้องนิดนึง นะครับ แล้วก็ต้องมาลุ้นกันอีกทีว่าไอ้ห้องที่เราเจอเนี่ยเขาฟางมันยาวหรือเปล่า เพราะว่าไอ้เกมนี้ระบบคิดคริสตัลเนี่ยมันแปลกๆครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราไปจอยเขาเนี่ย เราจะได้คริสตัลเยอะกว่า เพื่อนๆสังเกตด้านซ้ายนะ พร้อมผมนะ เห็นไหมอันนี้มาคริสตัลตอนนี้จาก 13 มากลายเป็น 21 เว้ย ก็คือถ้าเราไปจอยเขาเนี่ยเราจะได้ คริสตัลที่มากกว่า นะ แต่เราจะเสียเวลาในการหาเนี่ย แล้วก็ต้องมารอเขาพร้อมกัน ถ้าเกิดเขาไม่พร้อมแล้วก็ไปไม่ได้นะครับ เนาะ ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ ในส่วนของตัว End Game นะครับ ถ้ายังมีข้อสงสัยในเรื่องของอื่นๆ อย่างเช่นสายอาชีพ หรือว่าบิวเริ่มต้นในการฟาร์มนะครับ ผมมีเทคนิคอยู่ แต่ว่ามันจะคือเกมนี้รายละเอียดมันเยอะมากๆนะครับ ผมจะต้องใช้เวลาในการ เรียงออกมาเป็นคำพูดให้เพื่อนๆเข้าใจเนี่ยค่อนข้างนานนะครับ ก็เลยไม่อยากจะแบบ คือเพื่อนๆเข้าใจมันก็คงไม่อยากจะเหนื่อยฟรีอะไรเงี้ย ไม่อยากจะแบบเฮ้ยทำมาแล้วแบบคนไม่สนใจหรืออะไรอย่างเงี้ยนะ ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากจะทราบจริงๆ หรืออยากจะรู้จริง ๆ ว่าอะไรยังไงเนี่ยก็เม้นบอกไว้เลยนะครับ ผมยังไงก็ได้อยู่แล้วนะครับคุยกันได้อยู่แล้ว ผมตอบอยู่แล้วนะครับ ก็โอเค ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ แล้วก็มีความสุขกับการเล่นเกมนะครับผมโชคดีครับผม